วินาทีใหม่สุคนธวา ให้คุณพ่อคุณแม่เหยียบหัวในงานแต่งงาน เรียกได้ว่าเป็นนางร้ายกตัญญูจริงๆสำหรับใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตที่ลุยงานหนัก ดูแลทุกอย่างของครอบครัวให้มีความสุขสบายในวันที่ใหม่เข้าสู่วิวาห์กับดีเจหนุ่มต้นสรพงษ์จิตสุนทร เจ้าตัวก็ยกสินสอดทั้งหมด 10 ล้านบาท ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ตอบแทนพระคุณ แถมยังให้คุณพ่อคุณแม่เหยียบหัวกลางธนาคาร เพื่อความเจริญและศักดิ์สิทธิ์ พร้อมประกาศชัด ใครอย่ายืมเงินพ่อแม่ตน ไม่งั้นตามด่าถึงหน้าบ้านด้วย โดยล่าสุด ใหม่สุคนธวา ได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารัก ที่ทำให้หลายๆคนถึงกับต้องอึ้ง โดยภายในงานแต่งงานของตน
วันนี้ทุกมุมทุกภาพที่ได้เก็บภาพจากช่างภาพนะคะต้องบอกว่าเป็นมุมที่สวยทุกรูปเลย เพราะว่าชุดด้วยบรรยากาศด้วยหลายอย่างเลยทีเดียว
คุณดูกระโปรงเจ้าสาวสิครับเป็นพระที่เหนือจริงมากๆแผ่สยายงดงามเหลือเกิน
คือต้องใช้คนจับประมาณ5 คนนะตอนนี้
ภาพที่ยังเหมือนโดนพ่อตาแม่ยายรุมด่าอยู่นะครับสำหรับคุณต้นนะฮะ
แต่จริงๆแล้วคือคำอวยพร
อ๋อ ครับ
เราได้ฟังจาก VTR แล้วไงคุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกชายคนนี้เลี้ยงดีดูแลดีกว่าพ่อกับแม่ที่เลี้ยงมา
ช่วยเตือนเจ้าบ่าวหน่อยนะฮะว่าสูตรมันจะแตกอะไรนะฮะ
คุณนี่ขยันอ่านนะ
มันเป็นน้องผมเอง ผมได้แต่มองภาพนี้ด้วยความภาคภูมิใจครับ
นี่ดิฉันเห็นมาตั้งแต่ VTR ตอนเช้าแล้วนะคุณใหม่สุนทรวาเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูและรักคุณพ่อคุณแม่มาก บ้านอื่นอาจจะกราบเท้าปกติหรือว่าล้างเท้าแต่ว่าคุณใหม่เนี่ยเขาชอบให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ฝ่าเท้าเนี่ยวางลงบนศีรษะของเขาเลยค่ะ
ถือว่าเป็นพรนะครับเป็นมงคลกับชีวิตจริงๆ
จริงๆบ้านอื่นๆลองทำดูก็ได้นะคะจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วจะรู้สึกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้จริงๆ
เดี๋ยวลองดูบ้านคุณต้นบ้างนะฮะ ตาศักดิ์เนี่ยจะใช้เท้าลูบหน้าคุณต้นเป็นประจำนะฮะ รอดูบ้านคุณต้นนะฮะ ถ้าเห็นว่าเป็นการไม่สมควรให้เจ้า
โดยงานนี้สาวใหม่ได้ขึ้นแคปชั่นด้วยว่า งานแต่งช่วงเย็น นี่คือภาพที่ประทับใจอีกหนึ่งภาพในช่วงพิธีการช่วงเย็น ที่มอบเค้กให้กับบุพการีและขอความเป็นสิริมงคลในชีวิต ด้วยการเอาเท้าท่านมาเหยียบในหัวเรา เพื่อเสริมสร้างความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แหม ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมเราด้วยนะคะ